วิธีขอ Statement หรือรายการเดินบัญชีแบบออนไลน์ผ่านแอป ttbtouch ให้ล็อกอินเข้าใช้งานแอปให้เรียบร้อย ไปที่แท็บเมนูบัญชีตรงหน้าหลัก เลือกบัญชีที่เราต้องการขอ Statement แตะไปที่เมนูอื่นๆ เลือกรายการเดินบัญชี ทีนี้เราก็กดเลือกระยะเวลา เช่นย้อนหลังไปหนึ่งเดือน ย้อนหลังสามเดือน สามารถย้อนหลังได้สูงสุดถึงหกเดือน เลือกการรับเอกสาร เป็น ttb เลือกภาษา เลือกรูปแบบเอกสาร จะเป็นแบบย่อหรือแบบละเอียด เสร็จแล้วให้เราแตะออกเอกสาร แตะบันทึกไฟล์ แตะบันทึก ไฟล์ Statement จะถูกจัดเก็บในโฟลเดอร์เอกสารในแอปจัดการไฟล์